ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม คดีพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่จะมีคำพิพากษาวันที่ 18 ธันวาคมนี้เรื่องกรณีบุกสนามบินที่พวกเราถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเมื่อวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2566 คุณอัชราแสงขาวทนายของแกนนำและแนวร่วมพันธมิตรได้ยื่นคำแถลงการเพื่อปิดคดีของผมในเหตุการณ์ชุมนุมที่ท่าอากาศยานดอนเมืองและท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อปี 2551 แม้คำแถลงผมจะยาวถึง 26 หน้าแต่ผมจะสรุปสาระสำคัญที่สุดของคดีนี้ 4 ประเด็นสั้นๆในข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงที่สำคัญข้อแรกพันธมิตรประชุมโดยอาศัยสิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 69 ในการต่อต้านการได้อำนาจรัฐโดยการโกงการเลือกตั้งของพรรคพลังประชาชนซึ่งมันก็เป็นพรรคของคุณทักษิณชินวัตรและเราได้ทำหน้าที่ปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 70และ 71 เพื่อต่อต้านพรรคพลังประชาชนที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 309 และ 237 เพื่ออะไรท่านผู้ชมเพื่อล้างความผิดคดีทุจริตคอร์รัปชันและทุจริตเลือกตั้งทั้งหมดประเด็นนี้ท่านผู้ชมครับเป็นข้อกฎหมายอย่างชัดเจนข้อที่ 2 พันธมิตรใช้สิทธิ์และหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญด้วยวิธีการชุมนุมสาธารณะซึ่งเป็นเสรีภาพที่กำหนดไว้ในมาตรา 63 ซึ่งหากจะมีการจำกัดขอบเขตเสรีภาพในการชุมนุมและปราศจากอาวุธหรือการลงโทษผู้ชุมนุมนั้นรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีกฎหมายเฉพาะการชุมนุมสาธารณะเท่านั้นนั่นก็คือว่าตามมาตรา 63 แล้วเนี่ยจะต้องมีพระราชบัญญัติกฎหมายออกมาพูดถึงว่าการชุมนุมที่รัฐบาลอนุญาตนั้นจะเป็นยังไงอะไรบ้างที่ชุมนุมได้อะไรบ้างที่ชุมนุมไม่ได้แต่ขณะนั้นปี 2551 ยังไม่มีกฎหมายชุมนุมสาธารณะก็เลยอาศัยกฎหมายฉบับอื่นมาลงโทษผู้ที่ชุมนุมที่ปราศจากอาวุธไม่ได้ประเด็นนี้เป็นข้อกฎหมายเช่นกันข้อที่ 3 พื้นที่ที่ชุมนุมทั้งที่ท่าอากาศยานดอนเมืองและท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นพื้นที่สาธารณะท่านผู้ชมครับเหมือนกับชานชาลาสถานีรถไฟที่หัวลำโพงพื้นที่สาธารณะใครก็เข้าไปได้และการชุมนุมนั้นไม่ได้กระทบการบินเลยซึ่งเรามีทั้งพยานโจทก์และพยานจำเลยที่มีความเห็นตรงกันว่าเป็นพื้นที่สาธารณะแถมยังมีการชุมนุมทั้งก่อนพันธมิตรจะไปชุมนุมนั้นมีการชุมนุมทั้งก่อนและหลังพันธมิตรตั้ง 5 ครั้งซึ่งก็ไม่เคยมีการปิดสนามบินมาก่อนพิสูจน์ได้ชัดเจนนอกจากนี้ยังพบว่ามีการบินทั้งที่สนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิระหว่างที่อ้างว่าปิดสนามบินแล้วยังมีการบินอยู่เลยช่วงที่มีการชุมนุมซึ่งความจริงแล้วเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วไม่ได้ ทำให้ความสามารถในการบินด้อยค่าลงหรือว่าไม่สามารถจะบินได้เพราะว่ามีหลักฐานเชิงประจักษ์รวมทั้งจดหมายที่ยืนยันจากเจ้าหน้าที่ของการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยว่าไม่มีอะไรเสียหายเลยแม้นิดเดียวข้อที่ 4ท่านผู้ชมครับข้อนี้สำคัญมากๆการประกาศข้อกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินในการห้ามชุมนุมที่สนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมิตามกฎหมายเมื่อประกาศแล้วนายกรัฐมนตรีจะต้องลงนามหลังประกาศข้อกำหนดดังกล่าวภายใน 48 ชั่วโมงต้องลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาปรากฏว่านายสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีขณะนั้นมิได้มีการลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาจริงท่านผู้ชมครับนี่คือ4ข้อหลักทั้งหมดเป็นข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครจะตั้งธงอะไรก็ตามเนี่ยยากที่จะปฏิเสธข้อกฎหมายนี้ผมเชื่อว่าคดีนี้จะต้องต่อสู้จนถึงศาลฎีกาและแน่นอนที่สุดถึงศาลฎีกาแล้วเราจะยื่นฎีกาในเรื่องของข้อกฎหมายในเรื่องข้อเท็จจริงเราไม่จำเป็นต้องยื่นถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม